สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Salin Channel
ซี Channel
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ค่ะเราจะพามาดูโรงแรมกันนะคะโรงแรมชื่อ
ใช่ค่ะ โรงแรมนี้นะคะที่เรามาพักกันนะคะ มีชื่อว่า Holiday Inn Shanghai นะคะ ซึ่งห้องที่เราจะมารีวิวให้ทุกคนดูเนี่ยจะเป็นห้อง Family Room นะคะ Nanjing Road View ค่ะ ก็คือจะอยู่แถบแถบ Nanjing Road นะคะ ก็คือเส้นที่เป็นถนนคนเดินอะไรพวกนี้
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูกันนะคะ ว่าห้องเป็นยังไงกันบ้าง
ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ในห้องกันแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นมีเครื่องทำน้ำร้อนแล้วก็จะมีน้ำ
ใช่ค่ะ ซึ่งน้ำเปล่านะคะ เราจะขอเขาได้ตลอดเวลานะคะ น้ำฟรีนะคะ
แล้วก็เมื่อวานหนูเห็นหุ่นยนต์เอาน้ำมาให้ด้วย
จริงเหรอคะอ๋อใช่ที่นี่มีหุ่นยนต์ด้วย หุ่นยนต์กดลิฟต์เอง แล้วก็โทรศัพท์มาเองด้วยนะคะ ส่วนตัวข้างในเนี่ยจะมี2เตียง เตียงอาจจะเละนิดนึงนะคะ เพราะว่า
เรานอนมาแล้ว
ใช่ค่ะ เรานอนมาแล้ว
สองคืน
ซึ่งเตียงเนี่ยจะมีเตียงใหญ่แล้วก็เตียงเล็กนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนได้3คนค่ะ แล้วก็วิวนะคะ ส่วนผ้าม่านเนี่ย
คือมันกดปุ่มมันจะปิดเองได้ค่ะแต่ว่า
ใช่ค่ะ หรือว่าเราจะดึงมานิดนึงให้มันปิดก็ได้ อ่ะซีลองดึงให้ดูหน่อย แต่ว่าถ้าเราดึงสีนี้นะคะ ห้องเราจะมืดมากเลยค่ะพี่ลิน
ใช่
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะซีนเปิดอีกรอบ โอเค ส่วนโซนนี้นะคะ ก็จะมีเป็นโต๊ะกับเก้าอี้นั่งนะคะ
ก็จะมี ค่ะ
แล้วก็ทีวี
ทีวี
แล้วก็นี่จะเป็นที่วางกระเป๋าเดินทางค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อกี้ถ้าเราเข้าห้องมาเนี่ยทางด้านซ้ายมือเราเนี่ยจะเป็นห้องน้ำเลย ก็คือจะไม่มีอะไรกั้นระหว่างห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือ มีสบู่ มีโลชั่นให้ จากนั้นนะ
มีแก้วน้ำให้ด้วย
ใช่ จากนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำค่ะ พี่ดึงออกมา ดึงออก
ห้องอาบน้ำตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นลายจุดๆกั้นระหว่าง
ใช่ค่ะแล้วก็ห้องชักโครกนะคะ
ค่ะ
โอเค ส่วนด้านนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ
ค่ะ
วางของวางนู่นวางนี่วางนั่นได้
ค่ะแล้วก็มีรองเท้าให้ด้วย
ใช่
แล้วก็ฝั่งนี้นะคะที่เป็น
อ๋อเจะดีลืมข้างล่างมีตู้เย็นด้วย
ตู้เย็น
ถูกต้อง ก็ห้องนี้ก็ถือว่าเป็นห้อง ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กมากนะคะพอดีพอดีใช่
ค่ะแบบปานกลาง
พอดีพอดี ถ้าใคร
ค่ะ
สนใจก็มาได้ ก็เดินข้ามไปฝั่งถนน Nanjing Road ที่เป็นถนนคนเดินได้เหมือนกัน
ค่ะ
ก็เดี๋ยวอาหารเช้าเนี่ยเราก็มีถ่ายรูปให้ทุกคนนะคะ อาหารเช้าเนี่ยจะอยู่ด้านล่างเลย ก็คือตรงข้ามกับล็อบบี้เลย เข้ามาปุ๊บจะเจอทั้งห้องอาหารแล้วก็เจอล็อบบี้ด้วยนะคะ ก็ถ้าใครชอบ
ก็อย่าลืม
ใครชอบอะไร
ใครชอบ
คลิปนี้
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆข้างล่างนะคะบ๊ายบายสวัสดี
สวัสดีค่ะ